สวัสดีครับผมบอยนะครับจากช่องรีวิวของนะครับวันนี้เรามีของสุดพิเศษนะครับสปอนเซอร์หลักของพี่บอยช่องรีวิวของเลยนะครับวันนี้จะมารีวิวขนมของคุณแม่นะครับ Mom's Treats นะครับแม่เป็นสปอนเซอร์หลักมาประมาณ31 ปีแล้วฮะเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับก็ เป็นสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการนะครับใครนะครับที่ชอบกินขนมนะครับไม่ควรพลาดเลยวันนี้พี่บอยเอามารีวิวแบบว้าเยอะมากเลยเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันทีละอย่างเลยนะครับว่าวันนี้เอาอะไรมารีวิวให้ดูบ้างนะครับ แม่ใช้เนยสดในการทำขนมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่มีไขมันทรานเลยแล้วก็ใช้วัตถุดิบอย่างดีในการทำนะฮะเดี๋ยวเรามาลองชิมไปทีละอย่างดีกว่าแต่กินคนเดียวมันไม่อร่อยอ่ะ ใช่ไหม
ใช่มา
คือตากล้องเนี่ยยืนกลืนน้ำลายเอื้อกเอื้อกเอื้อกเลยเนี่ย
แล้วผมมาแล้วครับสวัสดีครับ
นี่ครับ เราให้โค้ชนายมาช่วยชิมกันดีกว่ามาขยับมา
ใช่ เดี๋ยวพี่บอยอัดชิมปุ๊บเฮ้ยขนมแม่ยังไงก็ต้องอร่อยอยู่แล้วเดี๋ยวผมนี่จะวิจารณ์ให้ดู
เรามาเริ่มดูกันดีกว่าว่าวันนี้เรามีอะไรมาบ้างที่จะมารีวิวนะครับอันดับแรกฝั่งนี้เลยเค้กส้มนะครับอันนี้เป็นเค้กส้ม1 ปอนด์นะครับอันนี้เป็นของโค้ชนาย
สั่งมาเองครับผมสั่งมาให้เมียกินแต่ว่าเมียไม่ได้อยู่ด้วยกันนะเมียอยู่บ้านเลี้ยงลูก
ลายแตกเลยอ่ะอันนี้ก็แม่มีทั้งแบบว่าขายเป็นปอนด์แล้วก็เป็นถ้วยนะครับชิมอันนี้ก่อนเลยดีกว่า
ไม่ชิมไม่ชิม
อ้าวดูคนเราไม่ให้ชิมด้วย
ไม่ชิมไม่กินของพี่บอยรีวิวดิเออเอ็มกินอะไร
โอ้โห แล้วก็มีอันนี้นะครับมีบราวนี่บราวนี่เนี่ยจะมี2แบบเห็นไหมครับแกะออกมาเลยดีกว่านายแกะนู้นดีกว่า
แกะ
แกะมา ของนายเป็นบราวนี่แบบไม่มีหน้า
โอ้ไม่มีหน้า
original
ไม่มีหน้านี่คือว่าไปไหนไม่ได้นะ
ทำไม
มองไม่เห็นนี่นะครับ
ไม่โอ้ยคนละหน้า
นี่นะ
บราวนี่มี2แบบนะครับมีแบบว่ามีอัลมอนด์กับอันนี้ไม่มีอัลมอนด์คนละครึ่ง
คนละครึ่งได้คนละครึ่งคนละครึ่งนะแบ่งกันอ้วนแบ่งกันอ้วน
คนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง แบ่งกันด้วย ดูดิดูนี่ความนุ่มความนุ่ม
อืม
ให้แค่ครึ่งครึ่งของครึ่งพอ
ละลายในปากเลยเนี่ยอร่อยจริงอร่อยจริง อืม
คือบราวนี่ของแม่เนี่ย นุ่มหนึบ
อืม
บราวนี่นะครับสามารถส่งได้ทั่วประเทศเลย
อืม
แต่คนที่สั่งไปเนี่ยพอได้รับของไปเนี่ย เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนสัก2 ชั่วโมง
ใช่
เอาแช่ตู้เย็นแล้วมันจะหนึบ
อร่อย
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ชิ้นแบบอย่างหนาเลย หนาหนา
ข้อหนึ่งอ่ะ ข้อหนึ่งได้นะครับ
ดูว่า ช็อกโกแลตเน้นๆเลยนะครับ
สุดยอดจริงๆนะ ตัวนี้ผ่านครับตัวนี้คะแนนนะ100 100 คะแนนก็
ได้เต็มเท่าไหร่
101
101เลยเหรอโอ้โห
คนร้อยเอ็ดเลยคนร้อยเอ็ดเลยจะไปอะไรดีพี่บอย
อันนี้มาคอนเฟกมามือเลอะอันนึง
คอนเฟกต์นี้ผมเคยสั่งมากินแล้วนะครับ กินตอนแรกก็ไม่ได้อะไรนะกินเรื่อยๆกินเรื่อยๆกินเรื่อยเผื่อแป๊บเดียวหมดกระปุกเลย
ไม่ได้กินหมดเพื่อนแย่งหมด
แบบว่ามันกินได้เรื่อยๆครับเรานั่งทำงานเพลินไม่แบบว่าแล้วมันก็ มันอร่อยอ่ะ
คือของแม่เนี่ยเขาจะใส่คาราเมลค่อนข้างเยอะมันจะรสชาติมันจะจัดมันจะอร่อย
แกะเลย นี่นะครับข้างในก็จะมี
เทดิ
เอาแค่นั้นพอละ
อ้าว เดี๋ยวเอามือมา
เอาเดี๋ยวเอาดู ไม่ใช่มีแค่คอนเฟกต์นะครับมีทั้งถั่ว
นี่
มีเขาเรียกถั่วแล้วเขาเรียกอะไร
อัลมอนด์
อัลมอนด์เขาเรียกอัลมอนด์
มีอัลมอนด์มีถั่วแบบสารพัดเลยครับแล้วก็มีผลไม้อบแห้งด้วย
นี่ครับ เม็ดมะม่วงหิมพานต์ กรอบหวาน
หวานหวานหวาน
อันเนี้ยผมแนะนำเลยกินได้ทั้งวัน
มันกินไม่เบื่อ
ใช่
มันกินเรื่อยๆ แล้วของแม่ไม่หวานมากนะครับอันนี้ถือว่าโอเคเลยมีลูกเกดมีอะไรด้วยนะ
อืม
นี่เฮ้ย
อร่อยมาก
เอาทำคลิปแบบนี้บ่อยๆไม่ดีนะ นี่ทำน้ำลดน้ำหนักอยู่ไหมเหรอ
พี่บอยลดน้ำหนักแข่งกับเขาอยู่นะ
แล้วแต่กินขนมแม่ใครที่ลดน้ำหนักนะครับกินขนมแม่ได้ไม่อ้วน เขาไปสั่งไปกินอ้วนโดนด่าอีก <laughs> มา
อืม
อันต่อไปอันนี้นายยังไม่เคยกิน
สุดยอด อืม อันนี้ผมยังไม่เคยกินนะผมอยากกินมาก
อันนั้นคือเค้กมะตูม
มาดู กลิ่นไม่ค่อยมีนะ
นี่เราหั่นอย่างนี้หั่นอย่างนี้
ไหนอ่ะ
เวลานั้นนะครับ ปาบ
อ๋อหั่นงี้เหรอ
ปาบปาบเพื่อให้ดูว่ามันจะมีมะตูมอยู่ด้านในอีก
อืม
นี่นะ
มะตูมดีเจมะตูมมาใช่ไหม
ใช่ดูนี่นี่ ว้า
นี่นะครับ
มันจะเป็นชั้นเค้กแล้วข้างในมันจะมีเนื้อมะตูมอีกนะครับไม่จะมีแต่ข้างหน้านะนี่
อื ม
อยู่มา นี่นะ เค้กมะตูมครับ
เดี๋ยวยังไม่รู้รสชาติเอาอีกยังไม่รู้รสชาตินะ อืม
นี่ ตัวเค้กข้างในเนี่ยจะมีมะตูมหั่นเล็กๆๆๆๆอยู่ข้างในอีกนะ เนื้อนุ่ม
มันจะคล้ายๆแบบว่าขนมอะไรที่ผมถามไม่บ่อยขนมไม่
เค้กกล้วยหอม
เออมันจะคล้ายๆเค้กหอมแต่ว่ามันนุ่มกว่านั้นอีกมันนุ่มแบบว่าละเอียดไม่ติดฟันด้วยนะ
อันนี้ถือว่าฟินมากเค้กมะตูม
อืม
หากินยากด้วย
ใช่เอาเปลี่ยน
อ่ะต่อไปอันนี้ผ่าน
ผ่านอันนี้ผ่านอันนี้ถือว่าอร่อยนะไม่หวานมากด้วย
เรา ไปกันเรื่อยๆเลย อันนี้เค้กส้ม
เค้กต้มแบบนั้นเนี่ยใช่ไหมอันเดียวกันใช่ไหม
อันเดียวกันแต่ของนายเนี่ยมันเป็นแบบปอน
ใช่
อันนี้เป็นแบบถ้วยอันนี้ถ้วยละ55 บาทแต่ตัวนี้ยังไม่ส่งทั่วประเทศ
เอาตัวนี้คือว่า
ต้องเอาไปส่งในเขตกรุงเทพเฉย
เดี๋ยวไปส่งแล้วหน้ามันพังแล้วแบบว่าเอ้ยทำไมสั่งมาแล้วเป็นอย่างนี้ใช่เราถ้าเกิดอยากกินก็มาบ้านพี่บอย
ๆมันไม่สวยใช่ ขับรถมาครับ
มาบ้านพี่บอยเลยกินฟรี
กินฟรีเลยเหรอ
ค่าน้ำมันก็แพงแล้ว
นายอันนี้อร่อยมากอันนี้สั่งตรงมาจากญี่ปุ่นลองกินดู
อันเนี้ยใบอันนั้นไม่กินผมเคยโดนหลอกกินแล้วไม่เอา
<laughs> ลอง
ลองกันนะ ดมกลิ่นยังมีกลิ่นส้มนะ
มีดิเค้กส้มอ่ะให้มีกลิ่นทุเรียนไง
ใช่เอาถ้าเกิดเค้กส้มแล้วมีกลิ่นทุเรียนนะรีวิวไม่ได้เลยพี่เนทด่า
<laughs> เนาะ
อืม
นี่เค้กส้มแม่ตัวนี้ไหม
มีเนื้อส้ม
ใช่กำลังจะบอกว่าเค้กส้มเนี่ยของแม่เป็น2ชั้น
อ๋อ
ชั้นบนชั้นล่างแล้วตรงกลางจะมีเนื้อส้ม
อ๋อตรงกลางมีเนื้อส้ม
ดูนี่ตักไป
อร่อยนะตักเร็วๆดิพี่อ่ะ
โอ้โห เห็นไหมไม่เห็นนี่
โอ้ย
จะมีเนื้อส้มอยู่ข้างในอีกทีนึงนะฮะ
นี่นะนี่ผมแล้วลองชิมแป้งไม่เขาเรียกว่าอะไร
เค้ก
เค้ก
ก็แป้งนั่นแหละ
อืม อืม แต่มันไม่ติดฟันนะ
ไม่ติดฟันไม่
มันละลายแบบว่ามันหลุดเข้าคอเลยไม่ติดฟัน
ใช่ มันนุ่ม
ใช่
โอ้โห
เกิดใครดูคลิปนี้ตอนกลางคืนนะบอกว่าแบบโอ้ย แนะนำให้ลงคลิปแล้วดูเลยเราลงคลิป4 โมง
โทรสั่งเลย
อ๋อโทรสั่งเลย
โทรสั่ง เดี๋ยวโทรสั่งปุ๊บถ้าเกิดว่าอยู่ใกล้บ้านพี่บอยบอยขี่รถไปให้เลย
ถ้าเกิดพิเศษนะบอกว่าให้โค้ชนายมาส่งหน่อยผมจะคิดค่าน้ำมันขับรถไป
พิเศษเลยให้โค้ชนายไปส่งเสร็จจับซ้อมมวยต่อโห
อ่ะอันเนี้ย
เค้กส้มเนี่ยอร่อยสุด
อร่อยจริงแล้วมันไม่ได้หวานแบบว่าหวานแบบเวอร์นะหวานแบบกลมกล่อม
กำลังดี เฮ้ยพอแล้วให้รอให้ชิมเฉยๆต้องกินหมดเลยไง
อืม อร่อยอร่อย ลองฟัง
เอาอันต่อไป
สุดยอดมาก
อันสุดท้ายอุ้ยเกือบคว่ำ
ไม่ได้กินนะพี่บอย
อันสุดท้ายนี่คือเค้กช็อกโกแลตหน้านิ่มครับนี่
ผมไม่กินแบบว่ากินอาหารทุกอย่างผมจะดมก่อนนะ อันนี้กลิ่นมันว่า
เหมือนช็อกโกแลต
ฉุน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 ช็อกโกแลตนิดนึง
กินช็อกโกแลต
กลิ่นช็อกโกแลตเลยอะช็อกโกแลตแท้
ก็มันช็อกโกแลตอ่ะ
ช็อกโกแลตแท้ไหม
ใช่แท้แท้
จากลาว
จากลาว Make in Shenzhen
โอ้มา
ให้ดูหน้านุ่มก่อนโอ้โหนี่มันจะตักอย่างเดียวเลย
เอาดูหน้า นี่นะครับ
เอาลองนี่ลองตักในให้กล้องดูดิ
ลองตักในกล้อง อาจารย์ หน้ามันนุ่มจริงนะพี่บอยน่ะ
นิ่มนิ่ม
นิ่ม อันนี้นุ่มหรือนิ่ม
เหมือนกัน
เหมือนกันนะ อู้ดูยุกยักยุกยักยุกยักอ่ะหยอดงามเลยตอนนี้
เป็นไงเนื้อเค้กนี่แบบนุ่มมาก
สุดยอด
โอ้โห
อืม
นี่นะครับ ตักมามันต้องตักงี้ตักงี้
สุดยอด
แบบนี้ ปึ้งงี้ครับเป็นนะฮะเป็น2ชั้นเลยนะครับชั้นบนชั้นล่างแล้วนี่ดิ้ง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 
เขาตักพี่บอยคือตักนิ่มได้ปะ มันตักนิ่มเลยเขา พี่บอยต้องชวนผมมารีวิวบ่อยๆแล้วไง วันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งมีสักคลิปหนึ่งเนี่ยอ้วนเลยเบาหวานกิน <laughs> เราไม่เห็นนิ่งๆๆเขาเรา
มันไม่ดึกๆอะ นุ่มมาก
นั่งเล่นนี่เลยผมแนะนำเลย อะไรเขาเรียกอะไร
คอนเฟก
คอนเฟกต์เนี่ยผมแนะนำเลย แบบว่าผมนั่งตัดงานอ่ะ กินไปคำแรกอีกคำหนึ่งเพื่อนเรากินหมดแล้ว
<laughs> นั่งกินเรื่อยๆสบายแบบ
สุดยอด
อะไรมาชิมมันนู้นต่อ
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> อันนี้เดี๋ยวนายเขาจะไปทำ birthday ภรรยาเขา
ใช่เดี๋ยวโทรเปิดกล้องบอกว่าเมียวันนี้ซื้อเค้กมาให้กินนะแต่ว่า
แต่เมียไม่ได้กิน
เมียไม่ได้กินผมกินคนเดียว
<laughs> โอเคนะครับก็ฝากร้านของแม่ไว้ด้วยนะครับ Mom's Treats นะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะสั่งนะครับรับรองอร่อยทุกอย่างแล้วก็ทำสดทำสะอาดทุกวันนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านใต้นะครับถ้าเกิดว่าใครสั่งแบบอยู่ใกล้ๆบ้านพี่บอยเดี๋ยวพี่บอยวิ่งไปส่งให้เองเลยแล้วเกิดว่าอยู่ใกล้กับพี่นายเดี๋ยวให้พี่นายไปส่งให้แล้วสอนมวยด้วย
สุดยอด
<laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้บ๊ายบายไปกินก่อนแหละ
บ๊ายบายครับ